หน้าอกนะครับ
แขวนคอห้อยลงมาแล้วก็เตะ
แขวนคอห้อยลงมาแล้วก็เอาเก้าอี้ฟาดอีกเผา แล้วก็ตากใบเมื่อกี้นี้ที่เห็นในภาพ
ก็มันก็มันก็ไม่ก็ก็สรุปได้ว่าอย่างที่ภาพก็ต่อเนื่องก็คือผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลี่ยนไปเลย เพียงแต่มันเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยน โจทย์อะไรบางอย่างเท่านั้นเองแต่ความรู้สึกอย่างนั้นก็ก็ก็นี่ตอนตอนที่เห็นลาก
อืม ครับ
เตะ
ใช่ที่ตากใบ
ฮะ กับที่ที่อาจารย์พูดเมื่อกี้เนี่ยก็ไม่ต่างกัน
ไม่ต่างกัน
ก็ก็ก็ถ้าทำ
เปลี่ยนสถานที่
ถ้ายอดเปลี่ยนสถานที่เปลี่ยนกลุ่มคนใช่ไหมฮะ เพราะว่าความจริงมันเกิดขึ้นชัดเจนแล้วพอความจริงมันเกิดขึ้น ว่าอะไรเป็นอะไรแล้วก็ ก็คลายไปหน่อยหลอกไม่ก็ไม่หลอกตัวแล้วอ๋อทุกอย่างมันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอีกคนอย่างนี้ไม่ใช่มันไม่ใช่ จากไหน
มันเป็นเพราะเหตุการณ์
ก็หาใหม่ อะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้อง
สิ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นแบบนี้มันเป็นเพราะเหตุการณ์ใหญ่ๆหรือว่าจริงๆแล้วในชีวิตของชุมชนชีวิตของครอบครัว
ชีวิตประจำวันเนี่ยนะ
ก็มีความรุนแรงอยู่
อันนี้ผมคิดว่าทุกคนก็คงทราบดีว่าไอ้ความไอ้ความความรุนแรงนี่มันซ่อนอยู่ทุกทุกมันมีอยู่แล้ว
มันซ่อนอยู่
นะฮะมันซ่อนอยู่แล้วแต่ในสังคมใหญ่ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่ได้ชักไม่ค่อยแน่ใจว่าสังคมไทยเนี่ยอาจจะมีความรู้สึกชอบอยู่ในรู้สึกลึกๆนะ
อืมอืม
สังเกตนะฮะเอาให้เด็ดขาดเอาให้มันจริงจังฆ่ามันเลยมีคำนี้บ่อยๆ
อืม
แต่ต้องไม่ใช่พวกเรานะ แต่พอจะใช้จริงๆเข้าไม่ได้นะ
เออถ้าพวกเราแล้วก็ไม่ได้
ถ้ามันเกี่ยวกับเราถ้ากระทบกับเราหรือว่ามันเป็นพวกเราหรือหรือว่าเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเราหรือกลุ่มของเรานะ
เออ
อันนี้ผมว่าเป็นรากเหง้าของการแก้ปัญหาอะไรที่ยากมากอย่างที่เราบอกว่าอ้าวทำไมเกิดรุนแรงแล้วมันไม่จัดการมันมันซับซ้อนมากที่คำว่าซับซ้อนก็คือมันคือพวกเดียวกันทั้งนั้นนะ
อืม อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ข้าศึกศัตรูที่ไหนถ้ามันเป็นข้าศึกศัตรูมันอะไรการข่าวมันก็จะจับจ้องมันจะต้องเฝ้าติดตามเข้ามาอย่างไรประสานการข่าวอย่างไรใช่ไหมเคลื่อนไหวยังไงมันเป็นแพทเทิร์นของของขบวนการ
อืม
แต่สังคมไทยมันอาจจะมีลักษณะพิเศษนิดหน่อยคือมันไม่ใช่ถึงขนาดนั้นนะผมรู้สึกนะถ้าที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ
ครับ ครับ
อาจจะเกิดขึ้นคล้ายๆเหมือนกับว่าต้องการจะให้เกิดความเส้นอะไรบางอย่างตามที่ต้องการกับพวกเราเท่านั้นเอง ก็จะจับไม่ได้
อาจารย์ อาจารย์ชวัฒน์ประเมินยังไงที่ผมถามว่าตั้งแต่อดีตมา
เอ่อคือตั้งแต่อดีตมาเนี่ยผมคิดว่า อาจจะในอดีตเนี่ยมายาคติเมื่อกี้ที่ว่าเราเป็นสังคมที่รักสันติเนี่ยมันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นะในอดีต
ยังหลอกตัวเองไม่เนียนเท่าไหร่แล้ว
เออคือมันจะไม่เก่งพอที่จะหลอกตัวเองขนาดนี้
ไม่เนียน
แต่มันอยู่มานานๆเข้าเนี่ยมันพัฒนาความสามารถนี้
ครับ
นั้นผลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันประหลาดมากก็คือว่าความรุนแรงเนี่ยเลยถูกซ่อน
อืม
แล้ว สันติวัฒนธรรมหรือความเป็นสันติถูกชู
ครับ
อืม
เออมันก็เลยในทางนั้นเนี่ยมันก็เลยมีสองหน้าอยู่ในตัวของสังคมไทยซึ่งก็เหมือนสังคมอื่นนะครับเพียงแต่ที่อื่นเขาวางไว้ด้วยกัน
อืม
ของเราอันนี้ไปซ่อนถ้าเกิดก็บอกไม่ใช่เราทำ
ครับ
คนอื่นทำเราก็เลยอยู่ได้ไอ้ภาพข้างบนที่ว่าหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสนี่มันก็ยังอยู่
อ๋อ
นั้นทุกครั้งที่เกิดเหตุแบบนี้เนี่ยก็ต้องไม่ใช่เราทำ
ครับ
อืม
อย่างเรื่องขณะในขณะที่เราพับนกเนี่ยก็มีการอุ้มกันอุ้มไปฆ่า
เออ เออเออเอออะไรแบบนี้มันเลยอยู่ด้วยกันได้ไงแต่มันเพียงแต่มันอยู่คนละระดับ คราวนี้มีอีกเรื่องหนึ่งที่พูดต่อจากที่ท่านท่านรองพูดเมื่อครู่นะครับเเมื่อสองวันก่อนคุยกับอาจารย์มาร์คตามไทยจากพยัพเนี่ยอาจารย์มาร์คก็ตั้งข้อสังเกตอย่างดีมาก คือแกก็บอกว่า เอ๊ะสังคมไทยเนี่ยมันคนไทยมันไม่ต้องการความรุนแรง หรือไม่ต้องการให้ความรุนแรงเกิดกับเรา
อืม
อืม
สองอย่างนี้ไม่เหมือนกัน
ซึ่งมันเหมือนกัน ใช่ไหม ชื่อคุณเนี่ยเหมาะมากเลยสันติสุขใช่ไหม
มีแต่คนต้องการผมอะ
แต่ว่าเราต้องการเราไม่ต้องการความรุนแรงเฉยๆ
ครับ
หรือว่าเราไม่ต้องการให้ความรุนแรงเนี่ยเกิดกับตัวเรา
อืม
สองเอ่อสมมติฐานสองข้อนี้ที่มีอยู่ในสังคมไทยเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางทีเราก็สับสนระหว่างสองข้อนี้ถ้าจับลงนั่งแล้วถอดถอดรูปหน่อยเนี่ยเราอาจจะพบว่าจริงๆเราอาจจะแค่ต้องการอย่างที่สองอ่ะ
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเราต้องการอย่างที่สองมันเลยอธิบายได้คือไม่อยากให้ความรุนแรงเกิดขึ้นกับเราหรือคนใกล้ชิด
อืม
ดังนั้นเราก็พร้อมที่จะใช้ความรุนแรงตีหัวคนอื่นเออ
กับคนอื่นก่อน อืม อาจารย์เคยพูดถึงเรื่อง สัญลักษณ์ของความรุนแรง ผมจำได้ว่าอาจารย์เคยพูดเรื่องปืน
ครับ
แล้วก็บอกว่าถ้าเรามีปืน เราก็จะไม่ใช้ปัญญาแต่เราใช้ปืน
ครับ
อาจารย์อาจารย์เคยคุยกับผม
ครับผมเล่าให้อาจารย์ jermsak ฟังนานมากแล้วเนี่ยนะครับว่าว่า ชีวิตของสังคมเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าที่ยอมรับความรุนแรงก็เหมือนว่าคนที่นอนอยู่ในบ้านมีปืน เสร็จแล้วก็เอาปืนเนี่ยซุกไว้ใต้หมอนใช่ไหมครับถ้ามีเหตุเกิดเหตุร้ายเกิดขึ้นเนี่ยขโมยขโมยขโจรเข้าบ้านซึ่งมันเป็นไปได้ คนเราก็ต้องคิดหาวิธีจัดการกับขโมยขโจรประเด็นของผมอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรามีปืนอยู่ใต้หมอนเนี่ยเราคงคิดวิธีจัดการกับขโมยได้แต่วิธีเหล่านั้นเนี่ยจะถูกจำกัดอยู่เพราะการดำรงอยู่ของปืนใต้หมอน
คือเราจะหยิบปืนก่อน
แล้ว เราก็หยิบปืนแล้วอาจจะคิดสองสามวิธีนะครับเสร็จแล้วมันก็ไปตันอยู่ที่ปืนทุกที
อืม
เพราะเรามีปืน
อืม
ในทางกลับกันถ้าเราเอาปืนออกไปจากใต้หมอนเนี่ยเราต้องคิดวิธีนับสิบเลย เพราะความปรารถนาที่จะอยู่รอดความปรารถนาที่จะแก้ปัญหาเหมือนเดิม
อืม
ใช่ไหมครับแต่มันมีอะไรบางอย่างมาบล็อกหรือไม่บล็อก
อืม
งั้นพูดให้ตรงประเด็นเลยเนี่ยก็คือว่าสองวันนี้ก็มีข่าวว่ารัฐบาลเห็นด้วยกับการที่ครู จะใช้ปืนหรือมีปืนนะครับในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยมันก็ปัญหาคล้ายๆกันนะครับอาจารย์พอทำแบบนี้ในทางหนึ่งก็บอกว่านี่คือเพื่อป้องกันตัวแต่ราคาที่ต้องจ่ายก็คือว่ามันทำให้ทางเลือกอื่นๆเนี่ยหายไปเลย
มีปืน อืม แล้วอาจารย์เห็นอย่างไรที่เหตุการณ์ภาคใต้ก็ดีในกรุงเทพก็ดีเนี่ย ก็มี บางคนก็บอกว่าปูผ้ากราบ เคยได้ยินใช่ไหม
ปูผ้ากราบซะเลย
คุณทักษิณ อ่าปูผ้ากราบซะเลยคุณทักษิณก็ออกมาพูดอันนี้ก็เป็นสำนวนคุณทักษิณ ว่ารัฐบาลนี้พลเอกสุรยุทธ์เนี่ยปูผ้ากราบแล้วมันก็ไม่สำเร็จ อาจารย์เห็นอย่างไรประเด็นนี้
คือเรื่องนี้น่าสนใจนะครับผมคิดว่าสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยพลเอกสุรยุทธ์ได้ทำไปโดยเฉพาะในกรณีจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย สิ่งที่โดดเด่นที่สุดอย่างหนึ่งก็คือท่านลงไปแล้วท่านก็ไปขอโทษ
อืม
มันก็มีคนกล่าวหาท่านเยอะแยะแล้วก็บอกว่าทำไมไปขอโทษโจร
อืม
ผมนั่งอยู่ในที่ประชุมครั้งหนึ่งนะครับในการอภิปรายคนที่ตอบดีที่สุดเลยคือคุณหมอแวร์มหดี นะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติตอนนี้นะ เหตุผลที่แกตอบดีมากเนี่ยก็คือเพราะว่าแกเนี่ยเคยเป็นเหยื่อ ของความรุนแรงจังหวัดชายแดนภาคใต้การถูกจับอาจารย์คงจำได้นะครับติดคุกติดตารางอยู่แล้วก็ในที่สุดออกมาแล้วก็มาสมัคร
ครับ
วุฒิสมาชิกแกก็ชนะนะครับแต่พอวุฒิสภาไม่มีแกก็มาเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ใช่ อืม
แกตอบไงไหม แกบอกว่า ท่านไม่ได้ไปขอโทษโจรท่านไปขอโทษแวร์มหดี และคนอย่างแวร์มหดี
อืมขยายความครับ
คนลุกเลยคือคือ เขาบอกว่าที่ท่านไปเนี่ยท่านขอโทษเหยื่อของความรุนแรงทุกคน
อืมอืม
เขาเนี่ยเคยเป็นเหยื่อของความรุนแรงมาและเขาควรจะได้รับการขอโทษไง
อืม
ใช่ไหมเพราะว่าท่านเป็นหัวหน้ารัฐบาลท่านไปใครล่ะจะไปขอโทษโจรโจรก็ต้องจับต้องปราบไปสิไม่มีใครว่าอะไร
อืม อืม ครับ
ใช่ไหมครับแต่คนบริสุทธิ์ที่โดนเนี่ยทั้งไทยพุทธทั้งไทยมุสลิมในพื้นที่เนี่ย แล้วแล้วถามว่าการขอโทษนี่ก็หมายความว่าท่านมีหน้าที่ในฐานะรับผิดชอบประเทศบ้านนี้บ้านนี้เมืองนี้
อืม
แล้วมันเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นก็ต้องรับผิดชอบก็ถูกแล้วก็ไปขอโทษ
อืมครับ
เออ
คุณพิชัยมองปัญหานี้ยังไงครับเรื่องที่รัฐบาลนี้ดูแลหรือจัดการกับเรื่องภาคใต้ที่เปลี่ยนไปจาก จากคราวที่แล้วและขณะนี้เนี่ยก็ดูบางคนก็บอกหน่อมแนมบางคนก็บอกว่าไปขอโทษอย่างที่ถามเมื่อกี้นะครับ
ผมเห็นว่า